ฉันจำเป็นที่จะต้องใช้สิ่งนี้ในการกำจัดโอซานะไปจากรุ่นพี่ เอาละค่ะทุกคน ฉันมีแผนดีๆนะคะสำหรับการกำจัดโอซานะในครั้งนี้ ฉันบอกเลยนะว่าครั้งนี้เนี่ย การตายของเธอเนี่ย มันจะดูน่ากลัวเอามากเลยแหละ เอาละค่ะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะ ฉันแค่จะต้อง ลงมือตอนเย็นอะนะ เพราะงั้นช่วงเช้าก็ไม่มีอะไรมาก ฉันเข้าเรียนตามปกติดีกว่า เฮ้ยฉันก็อดคิดไม่ได้นะคะ ว่าถึงช่วงเย็นเนี่ยมันจะเป็นยังไง เอาละฉันพร้อมแล้วค่ะสำหรับการเริ่มภารกิจในครั้งนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงแล้วโอเค ฉันว่าฉันจะไปหาโอซานะสักหน่อยนะ ฉันจะบอกเธอกับเรื่องบางอย่าง ว่ามีคนน่ะ ทิ้งโน้ตเอาไว้ในล็อกเกอร์ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นใคร ฉันก็จะไปบอกเธอเพราะเธออาจจะยังไม่รู้ตัว นี่โอซานะฉันเห็นใครบางคนทิ้งโน้ตไว้ในล็อกเกอร์ของเธอนะ ไปดูหน่อยไหม เอ๊ะ จริงเหรอฉันว่ามันแปลกนะ แต่ว่า